ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกด แชร์ด้วยครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย รัฐบาลวันที่1นะครับ พรุ่งนี้มีหวยลาวอีกแล้วเหรอ ลาวอีกแล้วพรุ่งนี้ ของวันพระ งวดนี้หวยออกวันพระ ไปเรียกในห้องมาดูแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง วันนี้ใครจะเอาไปทำ YouTube ก็ใส่เครดิตให้ผมด้วยนะ ไปเรียกคนในกลุ่มมาดูกันนะ ปังแน่นอนครับพี่ๆงวดนี้ใครรอเลขธูปอยู่นะครับ ผมจะไปจุดที่ นครพนมนะครับวันที่29นะครับ วันที่29นะครับก็คือ ผมตอนแรกผมคิดอยู่ลังเลจะไปจุดวันไหนดี เพราะว่ารอบนี้อย่างที่ผมบอกรอบนี้นะครับ27เนี่ยผมจะไปภาคอีสานแล้วรอบนี้ จะมีการบวงสรวง2ที่นะครับ ก็คือที่จังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็จังหวัด บึงกาฬวันที่29ใครอยากไปร่วมอยากไปเจอผมนะ 8:09 น.นะครับ 8:09 น.แต่ผมคิดว่าผมน่าจะไปนครพนม วันที่28นะครับ28 29ตอนเช้าเราจะทำพิธีบวงสรวง ที่ลานพญาศรีสัตตนคราชนะครับ แล้วก็จะมีนางรำ1คู่ผู้หญิงกับผู้ชาย วันแล้วก็ ผมว่าผมจะขอเลขธูปที่ตรงนั้น แล้ววันที่30จะไปบวงสรวงให้ปู่อือลือนะครับที่เกาะ ดอนโพที่อยู่กลางน้ำครับ ที่อยู่กาญจนไม่ใช่ที่อยู่บึงกาฬนะที่ไม่ใช่กาญจนบุรีที่อยู่ที่บึงกาฬ ปังแน่งวดเนี้ยเชื่อเถอะปังแน่ปังแน่นอนงวดเนี้ยเพราะว่าปู่ให้แน่เพราะว่า ขอปู่ไว้ได้ตามสัญญาแล้วก็ต้องไปทำให้ปู่นะครับ คือได้ไวมากอ่ะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้จริงๆยิ่งให้ก็ยิ่งได้จริงๆเลขจะไหลที่0กับ7ไหลที่0กับ7อ่ะดูนะ วันพระจำได้ไหมรอบนั้นรัฐบาลออกบน30นะครับเอ้ยออกล่าง30ออกบน08 ต่อมาครับ มันไม่พอครับมันมาอีกเห็นไหม30ไม่พอ08ไม่พอครับรัฐบาลมันมาออกอีกครับ07แล้วก็05เห็นนะว่ามันไหลที่0นะตอนนี้เลขมันไหลอยู่ที่0นะครับ มันไหลอยู่ที่0นะถ้าเราสังเกตดูส่วน7เนี่ยมัน7มันก็ไม่แผ่วเลยนะ7งวดที่แล้วมันออก6 7 0 7เลขไหล เลขไหลรัฐบาลเนี่ยก็จะมี0มี3มี7มี9เนี่ยไหลอยู่แค่เนี้ย ดูว่างวดนี้จำตัวไหนจะมาอีก เนี่ยมันไหลอยู่แค่เนี้ย ไหลอยู่แค่4ตัวเนี่ย ไหลอยู่แค่นี้จริงๆเนี่ย0 3 5 7งวดนี้เด่น0เหมือนเดิม เด่น0เหมือนเดิมครับงวดนี้บอกเลยเด่น0 0มาอีกแน่โอ้โหแล้วยิ่งหวยออกวันพระด้วยรัฐบาลเนี่ยมันไม่เบิ้ลเลย เอาใหม่ เด่น จะเป็น0แล้วก็3นี่คือตัวฟัน50 60อันเนี้ยระวังนะ เพราะว่า อาจจะเป็น90ได้เพราะฉะนั้นผมกันไปให้70ก็น่ากลัวนะงวดเนี้ยนี่ถ้า0มางวดนี้ถ้า0มานะแต่ถ้า3มานะจะได้มาได้แค่2ตัวนี้35กับ38เพราะเป็นเลขที่มันออกบ่อยมาก35กับ38ส่วนอีกตัวหนึ่ง พี่ฟังดีๆนะงวดนี้3ให้เน้นไปที่ข้างล่าง3ให้เน้นไปที่ข้างล่าง3เน้นไปที่ข้างล่าง พี่เชื่อผมเถอะเลขไหนมันไม่เคยออกมันก็ไม่เคยออกหรอก37อะไม่ออกหรอกจริงๆ เพราะมันไม่ออกมันออกยาก จริง ไม่ออกครับนอกจากว่ามันล็อกจริงๆรัฐบาลนะให้เด่น0กับเด่น3นะครับพี่งวดนี้เด่น0กับเด่น3เด่นที่สุดเลย เด่น0กับเด่น3นี่คือตัวที่ผมชอบก็จะเป็น50 80 38 16นะครับ18ก็ชอบนะแต่ตามมาหลายงวดแล้วอะ <laughs> ตามมาหลายงวดแล้วอะแต่งวดนี้ชอบ16หวยออกวันพระ หวยออกวันพระ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่ง งวดนี้สวัสดีพี่ๆทุกคนรีบแคปผมจะปิดไลฟ์แล้วนะ รัฐบาลงวดนี้เด่น0กับ3นะครับขอฟันที่0เหมือนเดิมนะครับขอฟันที่0เหมือนเดิมแล้วก็ปิดท้ายนะครับงวดนี้ล่างนะครับ3กับ3คิดว่า3มาล่างงวดนี้หวยออกวันศุกร์ เพราะ3มันนำมานะครับงวดนี้ล่างน่าจะเด่น3แล้วก็8บ่แม่นออก2ตัวเลยบ่ อะไร5665อันแล้วเนี่ย ผ้ามันก็จะออกเลขประมาณเนี้ยติด1ติด0ติด2จำไว้เลยนะ <coughs> พี่จำไว้เลยนะผมไม่รู้ว่ามันจะเบิ้ลหรือ ไม่เบิ้ลแต่ถ้าหวยมันออกวันพระนะถ้ามันไม่ออกเลขสวยๆนะอย่างเช่น56 57 58 59 67 68 69 78 79อันนี้คือเลขออกสวยๆก็คือเป็นเลขวันพระแต่ถ้ามันไม่ออกเลขวันพระนะมันจะมาเลขขี้เหร่เลยก็คือเลขที่7ติดมี0มี1มี2รอดูเลยครับ มาแน่นอนเพราะหวยมันออกวันพระแล้วมันเป็นวันพระใหญ่ด้วยวันที่15 15ค่ำเดือน4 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 50อาจจะมาอีกหรือไม่อาจจะมา09 06 08ประมาณเนี้ย ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับโอเคนะขอให้เฮงขอให้รวยนะ ออมสินยังไม่ได้ทำนะรอก่อนนะครับออมสินไม่ยากอยู่แล้วแต่รัฐบาลเนี่ย คิดหนักคิดเยอะคิดมันแบบ มันคิดแต่มันก็แบบมันคิดเยอะไงว่ามันจะตรงตามสูตรหรอไหมแต่คือจับตามที่เลขมันไหลเลยเพราะว่าตอนนี้มันไหลอยู่ที่0ที่3 7แล้วก็5เนี่ย มันไหลอยู่แค่4ตัวเนี้ยมันไหลอยู่แค่4ตัวเนี้ย แต่ผมว่าถ้า0มานะคนก็ไม่ค่อยถูกหรอกเพราะว่า เป็น0เป็นเลขที่คนไม่ค่อยชอบ งวดที่แล้วเห็นไหม ออมสินเขาออกแบบสวยงามมากจำได้ไหมออมสินกับธกส.อ่ะมาไหล4นะ พอมารัฐบาลไม่มี4เลยครับแล้วก็ออกทุเรศมากเลยออกตัวเดิม ออก03ออกตัวเก่านะแล้วก็